เป็นการออกจากบ้านที่ทุลักทุเลนะคะ มือที่สองรอบที่สองของการผ่าตัดนะคะ ยืนรอพ่อใหญ่เอารถมาให้นะคะ พ่อใหญ่มาแล้วค่ะ เดี๋ยวยางไปรอขึ้นรถนะคะ เป็นการออกจากบ้านที่ทุลักทุเลครั้งที่สองหลังจากผ่าตัดนะคะ พ่อใหญ่จะไปหาหมอฟัน ใกล้ๆหมองห้างแม่ไหย่น้อยก็เลยจะให้พ่อใหญ่ไปทิ้งแม่ไหย่น้อยไว้อยู่ตรงหมอฟันนะคะ โอ้จะให้แม่โอ้ยตายตายเจ็บ จะให้พ่อใหญ่ไปทิ้งแม่ไหย่น้อยไว้ตรง ห้างนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะไปย่างหาซื้อกับข้าว รอให้พ่อใหญ่เอารถเข็นให้นะคะ โอ้ยแม่ไหย่น้อยหิวบ่ได้ต้องไปก็รถเข็นค่อยๆเฮ็ดไป ถ้าเราอยู่ในห้างเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะ ไปหับ เด็กน้อยกำลังสิเลิกโรงเรียน กำลังเล่นเล่นท่าพ่อแม่มาหับนะคะ มื้อนี้ใส่ไม้เซลฟี่ กระท่อนกระแท่น บ่มีหยังแปลกพิสดารเพียงแต่ว่าเอออยากแต่งตัวให้มันสดใสสักหน่อยหลังจากที่นอนซมนอนป่วยอยู่นะคะ พ่อใหญ่ก็ไปเช็คสุขภาพตามปกติไปเช็คฟัน หลังจากที่เฮ็ดมาแล้วนะคะเสียเงินแสนกว่าบาทแล้วนะคะ จริงๆแขวเราบ่ได้ผุบ่ได้อ่าแขวเราบ่ได้ให้ยังบ่หลุดจักเล่มนะเพียงแต่ว่าข้างในเขาเห็นว่ามันผุ แล้วมันเริ่มจะเข้าไปในรากฟันเขาก็เลยจัดการถอนฟันของเราทั้งๆที่มันยังบ่โยก ถอนฟันเราออกซี่หนึ่งข้างหน้าแล้วก็เฮ็ดแขวปลอมมาใส่ให้เรานะคะ จากการใส่แขวปลอมที่ใส่แล้วถอดออก ก็ อยู่ในระดับ สองสามเดือนก็เปลี่ยนมาเป็นใส่แขวปลอมที่ ขันน็อตนะคะติดไว้ บ่ต้องถอดเป็นเหมือนแขวปลอมถาวรนะคะติดอยู่ในร่างกายซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ เช็คสุขภาพตามระบบระเบียบของการตรวจสอบ หรือว่าเช็คว่ามันดีหรือบ่ดีมีอิหยังผิดพลาดบ่มันเข้ากับร่างกายเราบ่มันทรมานบ่ในการกินอิหยังประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการเดินทาง จากบ้านไปห้าง บรรยากาศข้างทางก็สิประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะบ่มีหยังหลายดอก ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งบ่ายสองครึ่งนะคะ มันสิมีกะเลิกงานของคนบ้านนี้บ่ายสอง แล้วกะเลิกงาน อ่า หกโมงแลง แล้วก็สิมีสี่ทุ่ม แล้วก็หกโมงเช้านะคะ กะ กะเลิกงาน ช่วงนี้ก็บ่ายสอง คนกำลังเลิกงานก็ยังบ่ทันได้ออกมากันปานใดดอกบ่ายสองกว่า บางคนก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในที่ทำงานเรียบร้อยก่อนถึงจะออกนะคะ ก็ใช้เวลานิดหน่อย ก็ถือว่าออกมาก่อนก็ถือว่าดีหลายเติบนะคะ เราก็เบิ่งบรรยากาศข้างนอกไป หลังจากที่อุดอู้อยู่ในบ้านนะคะ อาทิตย์หนึ่งออกเทื่อหนึ่ง จริงๆว่าสิบ่ออกดอก ออกมาแล้วรู้สึกว่ามันจับไข้ อากาศกับร่างกายมันยังปรับกันบ่ได้ต้องรอก่อน เพราะเราอยู่แต่ในบ้านเนาะ อากาศอาจจะเป็นอากาศออกซิเจนก็จริง แต่ว่าออกซิเจนมันบ่ได้ถ่ายเทไง มันบ่เหมือนเราออกมาข้างนอก ถึงแบบว่าฝรั่งเขาเป็นหยังเขาถึงเดิน จะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าหิมะเขาก็เดินกันเห็นบ่พวกมักหมารักหมาเห็นบ่ เขาก็พาหมาออกมาย่าง พวกนี้เขามีอาชีพรับเลี้ยงนะคะ หมายถึงว่าพวกที่เขาเลี้ยงหมาอยู่ตามบ้านมีธุระสิไปพุ่นมาพี้ก็รับฝากเลี้ยงแล้วก็พาหยามาย่างแล้วก็มีถุงมานำนะคะ ขี้ต้องเก็บเป็นเวลาเวลานะคะ ขี้ตามถนนก็ต้องเก็บ เก็บเอาไปทิ้งบ้านตัวเองนะคะบ่ได้ทิ้งเรี่ยราดหรือว่าต้องไปทิ้งในถังขยะที่เขามีให้นะคะ เด็กน้อยนักเรียนเริ่มเรียนแล้วกำลังรอรถเมล์กลับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วมันก็จะทั้งหนาวทั้ง ก็บ่ถึงกับหนาวดอกก็เย็นเย็นใบไม้กำลังร่วงนะคะ เป็นหน้าเฮิร์ตก็สิมีเริ่มเย็นเย็นบ้าง หนาวจริงๆจังๆก็จะเริ่มนู่นแหละ กันเอ่อพฤศจิพฤศจิกา ตุลาเดือนหน้านี่ก็เริ่มเปลี่ยนนาฬิกากันบ่รู้ว่าเปลี่ยนมื้อใดเดี๋ยวไปเบิ่งปฏิทินก่อนสิบอกพี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะ อยู่สวีเดนจะต้องเปลี่ยนนาฬิกาหมุนนาฬิกาเองสองรอบนะคะ รอบแรกก็เมษารอบที่สองก็ตุลานะคะ จะต้องกลับ ดังนั้นจะมีเอ่อเวลาระหว่างเมืองไทยกับสวีเดนสิห่างกันอยู่ห้าชั่วโมงกับหกชั่วโมงอยู่สองช่วงนะคะ มันจะบีบหาอิหยัง คอนสติก
What?
มาเซเรเรรูปะราบิเลนเร
Ja, I think I think freestyle. Go quickly.
แต่สร้างแต่ก่อนรถบ่มีเป็นแบบนี้ในเมืองนี้เดี๋ยวนี้รถหลายแล้วเริ่มจะเป็นไปแต่ทั่วทีปทั่วแดนเลย แต่ก่อนกฎระเบียบนี่โอ้ยเคร่งกว่านี้ เดี๋ยวนี้บ่เป็นท่าปานใดนะคะจักเห็นบ่เห็นแล้วแม่น้อยก็ถ่ายไปซื่อๆนี่แหละแม่น้อยก็บ่ได้อยู่หน้ากล้องเนาะอยู่หลังกล้อง อาศัยเดาเอากล้องก็ได้ เดี๋ยวก็เลี้ยวตรงแมคโดนัลด์นี่แหละ พ่อไหย่ไปข้างหน้าประมาณสองร้อยเมตรก็เป็นหม้องหาหมอเราแต่เราสิทันไปนะคะเราสิมาส่งแม่น้อยเข้าห้างก่อน แล้วจั่งสิไป ถ้าตรงไปอีกสองร้อยเมตรก็เป็นโรงพยาบาลพ่อไหย่ แต่พ่อไหย่สิเลี้ยวโค้งมาส่งแม่ไหย่น้อยก่อน แม่น้อยสิเข้าห้างวิลลีช มันจะมีของเอเชียเยอะแยะนะคะห้างนี้ แถบนี้เป็นห้างสรรพสินค้าทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็น อีก้า เป็น dollar store เป็นลูสตาซุ่มนั้นเป็นของราคาถูกนะคะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ของบ่แพงนะคะ
Vänta går.
อ๋อ jag kan gå Willys vänta งามก็ย่างซ่าซ่าเนาะ บักดากต้นเลย นี่นะห้างที่แม่น้อยจะเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวขอเวลาช้อปปิ้งรอพ่อใหญ่นะคะ ด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บจุ๊บ